ผมชื่อว่าอีธาน ทำงานเป็นนักข่าวอิสระอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์ ประเทศอังกฤษ ชีวิตของผมวนเวียนอยู่กับการเขียนบทความข่าวทั่วไป ข่าวอาชญากรรมบ้าง ข่าวชาวบ้านบ้าง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนัก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ผมเจอคลื่นวิทยุคลื่นหนึ่งครับ ที่เปลี่ยนชีวิตของผมไปตลอดกาล วันนั้นเป็นวันฝนตกหนักถนนก็เปียกชื้น ผมนั่งอยู่ในรถฟังวิทยุเก่าๆ เพื่อฆ่าเวลา เพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์ในเขตชนบทมันไม่ค่อยดีนัก ผมหมุนคลื่นไปเรื่อยๆ เสียงซ่าๆดังแทรกในทุกช่องเลยครับ จนกระทั่งผมหยุดที่คลื่นหนึ่ง เขียนว่า แปดแปดแปด เอ เอ็ม เสียงในคลื่นนั้นเงียบผิดปกติ ก่อนจะมีเสียงผู้หญิงพูดเบาๆด้วยสำเนียงอังกฤษว่า ยินดีต้อนรับสู่ The Last Broadcast เราขอเล่าข่าวของวันพรุ่งนี้ให้คุณฟัง ผมงงเลยครับ ข่าววันพรุ่งนี้แล้วคุณจะรู้ได้ยังไง ผมขมวดคิ้วฟังต่อด้วยความสงสัย เสียงเธอยังคงเรียบเย็นเหมือนคนอ่านข่าวทั่วไป เพียงแต่ข่าวที่เธออ่านมันแปลกๆ เช่น ชายวัย ห้าสิบสี่ ปีจะถูกพบเป็นศพในแม่น้ำเมอร์ซี่ ในเช้ามืดวันพรุ่งนี้ ไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์ ชื่อของชายคนนั้นคือคนที่ผมเคยสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน ผมคิดว่าอาจจะเป็นข่าวเก่าหรือเป็นคลื่นทดสอบอะไรสักอย่าง จึงปิดวิทยุไม่สนใจอะไรแล้วก็กลับบ้านครับ แต่เช้าวันถัดมาข่าวในโทรทัศน์รายงานตรงกันทุกคำว่า ชายวัย ห้าสิบสี่ ปีถูกพบจมน้ำตายที่แม่น้ำเมอร์ซี่ เหมือนที่คลื่นนั้นพูดไว้เป๊ะๆเลย มันแปลกมากๆตอนนั้นผมได้ยินผมรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ ผมพยายามคิดแบบนั้น แต่ในคืนต่อมาครับ ผมก็อดไม่ได้ที่จะเปิดคลื่นนั้นขึ้นมาอีกครั้ง เวลาตีหนึ่งหกนาที เสียงผู้หญิงคนเดิมก็กลับมา คืนนี้พวกเราจะเล่าข่าวของวันพรุ่งนี้อีกครั้ง เสียงเธอนุ่มแต่เย็นลาบราวกับว่า เธอไม่มีชีวิตบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ มันจะเกิดเหตุไฟไหม้ในแฟลตแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของเมือง และอีกชื่อหนึ่งครับ เป็นชื่อของหญิงสาวที่ผมรู้จักเป็นอย่างดี เป็นเพื่อนนักข่าวที่อยู่แผนกเดียวกัน ผมก็นอนไม่หลับแทบทั้งคืนเลย เพื่อนผมอยู่ในแฟลตนั้น พอตอนเช้าผมรีบโทรหาเธอ แต่ก็ไม่มีใครรับสาย และตอนบ่ายข่าวก็รายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ในแฟลตของเธอจริงๆ ไม่มีใครรอดผมต้องเสียเพื่อนไปหนึ่งคน ตอนนั้นผมรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเด็ดขาดผมเริ่มบันทึกคลื่นเสียงวิทยุนั้นไว้ทุกคืนพยายามหาหลักฐานว่า ใครกันแน่ที่เป็นคนออกอากาศแล้วเขารู้ได้ยังไง แต่ทุกครั้งที่ผมลองติดตามสัญญาณทางเทคนิค มันมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนคลื่นถูกส่งมาจากในอากาศ ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดจบ จนกระทั่งมาถึงคืนที่สี่ครับ คืนนี้ เป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล คืนที่สี่ผมนั่งจิบกาแฟอยู่ในบ้าน ค้นหาคลื่นวิทยุไปเรื่อยๆในที่สุดผมก็กลับมาที่คลื่นแปดแปดแปดอีกครั้ง ในคืนนี้เสียงในวิทยุพูดชื่อของผมเอง ชื่อของผม นักข่าวชายวัยสามสิบปีชื่อว่าอีธานเฮย์ส จะหายตัวไประหว่างทำข่าวในคืนวันเสาร์นี้ โอ้โหตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูกหน้าซีดเลยครับ ผมปิดวิทยุแทบไม่ทันผมนั่งเงียบอยู่ในความมืด ฝนก็ตกปล่อยๆลงมาเฮ้ยผมจะทำยังไงดีวะ นี่กูต้องตายหรือว่ากูต้องหายตัวไปไหนเนี่ย แล้วก็มีเสียงฟ้าร้องมีเสียงหมาเห่าหอนมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่า ผมอยู่ตัวคนเดียวบนโลกจะไปบอกใครก็ไม่ได้ ผมพยายามจะโทรหาตำรวจแต่จะให้ผมพูดว่ายังไงดีล่ะ อ๋อผมได้ยินเสียงในวิทยุบอกว่าผมกำลังจะตายนะเหรอ พูดแบบนั้นเหรอผมว่ามันคงไม่มีใครเชื่อผมแน่ๆแต่แล้วผมก็ตัดสินใจครับผมไม่กล้าออกจากบ้านทั้งวันเลยรอจนกว่าจะถึงคืนวันเสาร์เวลาก็ค่อยๆเข้าสู่ตีหนึ่งหกนาทีไปเรื่อยๆผมตั้งใจว่าจะไม่ฟังอีกแต่เสียงจากวิทยุ มันกลับดังขึ้นมาเอง ข่าวด่วนคืนนี้ชายวัยสามสิบปีถูกพบเสียชีวิตบนรถยนต์บนถนนชนบทนอกเมืองแมนเชสเตอร์สาเหตุไม่ทราบแน่ชัด เสียงนั้นพูดช้าๆ ผมได้ยินเสียงเหมือนใครก็ไม่รู้หัวเราะอยู่หลังไมค์ ผู้ตายชื่อ อีธานเฮส ผมยืนนิ่ง ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับและทุกอย่างก็ดับวูบไปเลย สักพักผมก็ตื่นขึ้นมา เอ้า กูยังไม่ตายเหรอเนี่ย และผมก็เปิดวิทยุฟังอีกครั้งในตอนเช้าตำรวจพบรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทางเปิดวิทยุเสียงดัง แต่ไม่มีใครอยู่ในรถ มีเพียงเทปบันทึกเสียงที่วนซ้ำไปซ้ำมาประโยคเดียวตลอดทั้งม้วน ขอเล่าข่าววันพรุ่งนี้ให้คุณฟัง และในคืนวันต่อมาคลื่นแปดแปดแปด ก็ยังออกอากาศเหมือนเดิมพร้อมกับเสียงชายคนหนึ่งที่มาอ่านข่าวแทนผู้หญิงคนนั้น และเขาก็พูดอีกว่าชายวัยสามสิบอีธานเฮสจะหายตัวไประหว่างการทำข่าวคืนวันเสาร์นี้ แต่จริงๆผมจะบอกว่าที่ผมได้ยินดังนั้น มันผิดวันครับ มันเป็นวันศุกร์ และผมก็เผลอหลับไปเหมือนผมฝันซ้อนฝัน แต่อันนี้มันไม่ใช่ความฝันแล้วที่ผมได้ยินณตอนนี้ ชายวัยสามสิบปี อีธานเฮส จะหายตัวไประหว่างทำข่าวในวันเสาร์คืนนี้ และวันนี้ก็คือวันเสาร์ครับ ผมจำได้แม่นเลยว่าตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงกดดันบอกไม่ถูก ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่ามีใครมาเล่นตลกอะไรกับผม แต่ผมรู้ว่าถ้าผมไม่ทำอะไรสักอย่าง ผมอาจจะได้กลายเป็นข่าวจริงๆแน่ในวันนี้ ผมไม่รู้จะทำอะไร จะนอนก็นอนไม่หลับ ผมเฝ้าดูเข็มนาฬิกา ค่อยๆเข้าใกล้ตีหนึ่งเรื่อยๆ ผมตั้งกล้องมือถือไว้จ้องไปที่วิทยุเก่าตัวนั้น ตั้งใจว่าจะบันทึกทุกอย่างถ้าผมเป็นอะไรไป ถ้าเสียงนั้นกลับมาอีก ผมจะหาหลักฐานให้ได้ว่ามันมาจากที่ไหน และแล้วเวลาก็มาถึงตีหนึ่งห้านาที วิทยุก็เงียบอยู่ ผมก็เริ่มโล่งใจแล้ว คิดว่าอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอนาฬิกาไปถึงตีหนึ่งหกนาทีพอดี สัญญาณขาดห้วงเสียงซ่าๆดังขึ้นเหมือนคลื่นทะเลครับ ฟูฟูฟ้าฟ้า แล้วเสียงผู้หญิงคนนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง ข่าวด่วนคืนนี้เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่ยังไม่ตาย เขากำลังฟังเราอยู่ที่หน้าวิทยุตอนนี้ เฮ้ย ผมชะงักเลยครับ ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออก ทำอะไรไม่ถูก เธอพูดต่อราวกับว่าเห็นผม และแล้วผมก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆข้างหู คุณคิดว่าคุณจะรอดได้เหรออีธาน ผมทนไม่ไหว ผมปาเครื่องวิทยุทิ้งทันที มันกระแทกพื้นแตกเป็นเสียงๆ เสียงซ่าๆก็หายไป แต่ผมครับยังได้ยินเสียงเธอจากข้างๆหูผมเอง คืนนี้คุณยังไม่ตายหรอก แต่จะมีใครบางคนตายแทนคุณ ผมสะดุ้งโหยงวิ่งออกจากบ้านฝ่าฝนไปทั้งอย่างนั้น ผมไปหลบในปั๊มน้ำมันเก่าริมถนนครับ คืนนั้นผมนั่งอยู่จนสว่าง ไม่มีใครตาม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอาการเครียด หรือว่าอะไรสักอย่าง หรือว่าภาพหลอน แต่เช้าวันต่อมา ข่าวในรายงาน อุบัติเหตุรถชนบนถนนเส้นเดียวกับผมที่ใช้หนีเมื่อคืน มีชายคนหนึ่งครับ เสียชีวิตทันที เขาเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับผม ชื่อนิโคลัสเฮส ชื่อคล้ายกับผมแทบทุกอย่าง ตอนนั้นเองผมรู้แล้วว่า ผมรอดมาได้จริงๆ แต่ไม่ใช่เพราะว่าผมหนีพ้นหรอกครับ แค่มีคนมาตายแทนผมเท่านั้น แต่ตั้งแต่นั้นมาครับ ผมต้องบอกเลยว่า ผมไม่เคยแตะวิทยุอีกเลย แต่บางคืนตอนฝนตก ผมก็ยังได้ยินเสียงเบาๆจากข้างนอกหน้าต่าง เหมือนว่ามีใครกำลังหมุนคลื่นอยู่ในความมืด และเสียงนั้นก็ยังกระซิบเรียกชื่อผมเบาๆตลอด ครั้งหน้าคุณจะรอดไหม